โตโตโต
ครับตอนนี้กำลังเข้าสู่เมืองปากซ่อง ใจกลางเมืองปากซ่อง
อืม
เครื่องจักรกะหลาย ตอนนี้เห็นรู้สึกว่าสิมีกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาสู่เมืองปากเซ สู่เมืองลาว ทั้งหลายฝั่งหลายด้าน ทั้งลาวใต้ลาวเหนือ ลาวเหนือกะแถวบ่อหานบ่อเต็นแถวเมืองท่าทรายบ่ครับอาจารย์
อืม
ก็เมืองห้วยทราย
โอ้ตึกใหญ่เนาะ
ครับตัวนี้โรงแรมครับ เคยมานอนอยู่โรงแรมนี่ ครับ ตัวนี้กับปอตอทอจะมีสาขานี้สาขาหนึ่งปอตอท
อืม
อาจสิมีร้านกาแฟที่เว้ากันเดี๋ยวออกเมื่อก็อาจสิพาไปแวะชิมกาแฟ
อืม
กะของอัศวินเจ้าของเพิ่น
อืม อืม
เป็นหมู่กับท่านอำนวย
อืม
ตัวนี้เจ้าของร้านเพิ่นหนวดหนวด <laughs> อยู่ รูปหล่อๆของอัศวิน เป็นกาแฟนี่เข้าไปยาก
อืม
มีแต่หลุม เพื่อสิเข้าไปฮอด โอ้เกียรทางมา เกียรทางมา
ตัวเมืองมันบ่เนี่ย
ครับตัวเมืองตัวเมืองนะครับ
อืม
ตัวเมืองปากซ่อง โอ้เบิ่งโทรศัพท์ร้านขายโทรศัพท์หลาย Oppo Vivo Samsung
อืม
Xiaomi หมดครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ความเจริญก็ไปถึงกันหมดแล้ว
ตึกอาคารเนี่ยเจริญขึ้นเนาะ
อ่าเริ่มเจริญขึ้นหลายแล้วครับ ถนนจากแต่ก่อนมานี่ เป็นถนนขี้หินแห่ลูกรัง
อืม
ตอนนี้เป็นสี่เลนนะครับ
อืม
เช้าๆนี่ก็สิมีขายผักเดี๋ยวผมสิวนพาไปเบิ่งว่าสิขายผัก
อืม
อันนี้โรงหมอซ้ายมือคือโรงหมอโรงหมอเมืองปากซ่อง ตลาดเมืองปากซ่องหากินอาหารจีนบ่
โอ้ Oppo
นะครับ
เป็นหยังคือรถลาหลายแท้ มันไปไสได้หลายหม้องเด่น
อืมรถรถนี่ออกไปเวียดนามได้ครับ
เออ
ครับเส้นนี้สิออกเวียดนามออกอัตตปือ
อืม
อัตตปือเข้าเข้าเข้าดานังบ่
อืม
ครับแล้วก็ออกลาวออกจากออกอันนี้ได้
อืม
เข้าไปนี่ก็ไปสาละวันสาละวันก็ออก ออกได้คือกัน
อืม
สาละวันนี่จะออก ช่วงนี้มันมันสิเข้าไป จากทางนี้ไปก็สิไปเวียดนามแต่ถ้าออกไปทางคอนพะเพ็ง
อืม อืม
ตัวนั้น เมืองเอ่อ ตัวนั้นสิออกไปเขมร
อืม
ครับออกไปเมืองตัวนั้นเมือง เข้าเขมรแล้วก็ไปเวียดนาม เขมรนี่จะเป็น เอ่อเมืองหยัง อืม
สตึงเตง
อ่าสตึงเตง
อืม
เขมรนี่ไปออกไปทางด่านสตึงเตงถ้าเฮาไปทางคอนพะเพ็งฮอดคอนพะเพ็งแล้วก็ไปด่านด่านด่านนกเขียน
อืม
นั่นคือสตึงเตงสตึงเตงออกจากสตึงเตงแล้ว ก็แล่นเข้า ผ่านป่าผ่านหยังนั่นเป็นเขมรออกจากเขมรแล้วก็เข้าด่านเวียดนาม ด่านเวียดนามนั่นเมืองเมืองที่ออกไปฮอดทะลุนั่นคือเมืองบินเฟือก
อืม อืม
บินเฟือกนี่มันก็สิเป็น เวียดนามใต้เข้าไปโฮจิมินห์
อืม
ออกจากเมืองบินเฟือกไปโฮจิมินห์นี่ก็บ่จักหลักดอกก็เคยเคยไปอยู่
อืม
แต่ว่าเคยไปจากไทยนั่นจากเมืองศรีสะเกษนั่น ไปฮอด เมืองบินเฟือกออกจากอยู่บ้านเฮานั่นสองโมงเช้าไปฮอดเมืองบินเฟือกสองทุ่ม
อืม แสดงว่าหมองนี้เป็น
ก็ก็ก็บ่ไกลปานใดบ่บ่
แสดงว่าหมองนี้เป็นชุมทางเดินทางด้วยกันที่เนี่ย
อ่าแม่นครับตัวนี้เป็นรถ ขนสินค้า หลายครับ
อืม
ร้านขายเครื่องเดี๋ยวนี้จอ แอล อี ดง แอล ดี อ่าถ้าเราตรงไปนี่ก็สิไป ไปไอ้บักกาแฟบริเวณ
อืม
ถ้าออกซ้ายนี่ก็สิไป ท่าแตงเซกอง
อืม
อืม